สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำการสมัคร Gmail แล้วก็การใช้ Account Gmail นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เวลาเราเข้าสมัคร Gmail นะครับ เราปกติเราก็จะพิมพ์ Gmail นะครับ อันนี้คือ Gmail นะครับ ปกติ แล้ว กรณีที่เรามีหลาย ๆ Account เราจะใช้งานยังไงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมา add another account ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็จะมีบัญชีเยอะแยะเลยนะครับ แต่ปัญหาก็คือว่าเวลาเราไปใช้งานผูกกับบัญชี นะครับ โปรแกรมต่าง ๆ เนี่ยมันจะงงนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดการปัญหานั้นหน่อย ด้วยวิธีการสร้างโปรไฟล์ใหม่นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตอนนี้ นะครับผมมี Account อยู่แยกเป็น 4 บัญชีนะครับ มี Pyro Sigo Lack นะครับ WebEx Zoom นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้าง Account ใหม่เข้าไปนะครับ ก็ นะครับ ปกติผู้มาเยือนก็คือเป็น Guest นะครับ แต่เราจะสร้างโปรไฟล์ใหม่เลยก็คือเพิ่มนะครับ กดเพิ่มเข้าไป นะครับ จากนั้นเราก็ตั้งชื่อโปรไฟล์นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรา จะมาสร้างตัวโปรไฟล์ใหม่ นี่นะครับ ไพโรจน์กิสเมตนะครับ เลือกรูปภาพแล้วก็กดเพิ่ม นะครับ ก็จะเด้งหน้าต่างใหม่ขึ้นมาเหมือนกับเราได้เครื่องมาใหม่ ๆ เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปแล้วก็ทำการสมัครเมลใช้งานเมลปกติเลย นะครับ โอเค เลือกพื้นหลัง โอเค ขอบคุณ นะครับ อันนี้ นะครับ จะเป็นโปรไฟล์ใหม่ของเราก็จะปิ๊งๆเลย นะครับ เรายังไม่เคยใช้งานอะไร ก็จะไม่มีประวัติการอะไรทั้งหมดเลยนะครับ จะไม่มี history การเข้าเว็บอะไรพวกนี้เลย แล้วก็มาสร้างบัญชีใหม่นะครับ กรณีที่เราอยากสร้างบัญชีใหม่ แล้วก็กดสร้างบัญชีใหม่ นะครับ PAIRJ นะครับ PITSIMET นะครับ PAIRJ S I T SIMET นะครับ นะครับโอเคผมสร้างใหม่เลยนะครับ อาจจะไม่มีใครใช้โอเคนะครับ ตัวเมลนะครับเมลสำรองนะครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่แนะนำให้ใส่ เมลหลักของเรานะครับ เพื่อกรณีเราลืม นะครับมันก็ยังส่ง message ไปหา เมลหลักเราได้นะครับเมลหลักเราก็ควรจะผูกกับ ตัวอีเมล นะครับ ธุรกรรมต่างๆโอเคเรียบร้อยนะครับ ก็ส่งตัวนี้ครับทำการบันทึกไว้ นะครับ เดี๋ยวเราเปิด sync นะครับตัวนี้ข้อความไปแล้ว 957199 โอเค นี่ข้อความยืนยันอันนี้คือการสมัครเมลนะครับ กดโอเคพร้อมใช้งานปื๊ดเลื่อนลงมา อ่านสักนิดนึงยอมรับนะครับ หลังจากนั้นนะครับ การสร้างอีเมลก็จะเรียบร้อยสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ แล้ว นะครับ เวลาเราทำอะไรนะครับมันก็จะอยู่ที่โปรไฟล์เรานะครับไม่กระโดดไปมาไม่สลับไปมานะครับอันนี้คือข้อดีนะครับ โอเคคุณไพโรจน์พร้อมใช้งานแล้วนะโอเคเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ ทำการ sync เลยครับ sync ครับการ sync ก็คือประโยชน์ของมันคือเวลาเราไปเปิดเครื่องไหน รวมถึงมือถือ นะครับข้อมูลที่ เราเคยใช้งานประวัติที่เราเคยค้นหาการเดินทางการปักหมุด history ต่างๆมันติดตามเราไปด้วยรวมถึง Facebook นะครับ มันก็จะช่วยให้เราจัดการเมลได้ ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ sync เรียบร้อยก็จะเป็นสีเขียวนะครับ โปรไฟล์ก็จะขึ้นมาใหม่นะครับตัวนี้นะครับนี่1 2 3 4 5 6ตัวที่เราสร้างขึ้นมา นี่ครับหลักการ ง่ายๆนะครับ เราจะไปอะไรนะครับไป Gmail ไปบัญชีไป YouTube ก็จะเป็นช่องเราได้ก็จะเป็นของเรา นะครับดูพวกนี้ ขึ้น Add on สั่งมาเพิ่มได้ครับแปลภาษา นะครับก็จะเป็นของเราใหม่ปิ๊งๆนะครับไม่ไปปนกับใคร โปรไฟล์เหมือนกับเราสร้างโปรไฟล์ล็อกอินเครื่องคอมพิวเตอร์ใหม่ๆเลยนะครับ โอเคแนะนำเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการสร้าง อีเมล นะครับรวมถึงสร้างโปรไฟล์ในการใช้งานนะครับ สมมุติเราทำงาน อีกโปรไฟล์หนึ่งเราก็สวิตช์ไปมาของเราเองนะครับ Private Lag นะครับ Favorite ของ Private Lag ก็จะมาตามเรานะครับ ไปบักไพโรจน์นะครับ บักไพโรจน์ก็จะมาตามเรา คือชุดของใครของมันนะครับ ไม่ปนกันนะครับ ซูม นะครับ ก็จะเป็นของซูม นะครับ อันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ